เป็นเพนกวินครับ เพนกวินโคลัมเบีย
เหมือนช้างฮะ
เหมือนอินทรีครับโฉบเฉี่ยวครับ
เหมือนหมาทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย
เหมือนนกมังแก ก็เพราะว่านกมา4 ปีแล้วว่า
เหมือนเป็ดผู้ชายเขาบอกเขาชอบเย็ดเป็ดอ่ะ
สุนัขจิ้งจอกครับเขาชอบล่าเหยื่อครับผม
เสือเนี่ยฮะ เสือผู้หญิงครับผม
เป็นอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่หอยอะหอยมันเหม็น
เหมือนแมวครับ
เหมือนนก เป็นแมวค่ะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงน่ารักคิ้ว
มังกรอยู่แล้วฮะ เพราะว่าแค่ขนาดของผมเนี่ยก็เทียบเท่ามังกรแล้วครับ
ค้างคาวค่ะ ค้างคาวชอบกินกล้วย
ผมว่าคล้ายสิงโตนะครับ
เหมือนหมูสามชั้นครับ
ตัวเงินตัวทองครับไปไหนก็มีแต่คนเรียก มีแต่คนคิดถึง
มันเห่าแล้วกันครับอ๋อเห่าเพื่อนเยอะ เป็นลิงดีกว่าครับผม
ลิงจักจักน่ารักจริงๆไอ้ยา
ไซบีเรียนฮัสกี้หน้าดุแต่ว่าจิตใจมุ้งมิ้งครับ
ปลาวาฬครับ เพราะว่าปลาวาฬมันตัวใหญ่ มันไม่ค่อยมีใครมาวุ่นวายกับมัน
เหมือนม้าลายครับ อยากอยู่เขาดินนะอยากอยู่ในสวนสัตว์ชอบเด็กๆครับ
เป็นกระต่ายแล้วกันครับ